โซเชียลออนไลน์นั้นเป็นอันตรายแค่ไหน สวัสดีครับ ผม Bao Aom วันนี้มาแปลกนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสมาธิสั้นนะครับ สมาธิสั้นคืออะไร บอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่โรคเอ๋อนะครับ แต่มันคือภาวะหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นไม่มีสมาธิในการทำอะไรหรือโฟกัสในการจดจ่อหรือทำอะไรได้นานๆนะครับ ก็เหมือนคุณดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณดูไม่จบมี 2 อย่าง ก็คือคุณสมาธิสั้นกับคลิปผมมันกาก ซึ่งผมก็ขอให้ไม่ใช่ทั้งสองแล้วกันนะ และผมก็จะดีใจมากๆ ถ้าคุณดูจบและกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ โอเค โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะแล้ว กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ผมอยากจะบอกว่าฟีดในยุคเนี้ยไร้สาระทั้งนั้นอ่ะ ก็ใจเย็นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาทัวร์ลงผม ไอ้ที่มันมีสาระครับ มันก็มีครับ แต่ไอ้ที่มันไม่มีสาระแม่งเยอะกว่าสิ และมันส่งผลเสียอย่างแน่นอนเลยครับ ต่อสุขภาพจิตของคนรุ่นนี้ ที่เห็นเด่นชัดก็น้องๆหนูๆยุคใหม่เนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่สมาธิสั้นแล้ว มันจะเป็นโรคเอ๋อจริงๆซะแล้ว ซึ่งผมก็เคยโดนมากับตัวแล้วครับ ก็คืออาการติดฟีดนั่นเองนะครับ เสียเวลามากๆ ที่นี่คือวิธีป้องกันหรือวิธีรับมือนะครับ ก็เท่าที่ผมจะคิดได้นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆก็แน่นอนครับ ให้ผู้ปกครองดูแล ถ้าเป็นเราๆแบบรุ่นเราๆนี่ก็ไม่มีวิธีครับ ต้องแข็งใจอย่างเดียวครับ ต้องแข็งใจสู้อย่างเดียวนะฮะ ก็คือถ้ากลับมาเรื่องเดิมนะครับว่าโซเชียลยุคนี้อันตรายไหม ก็ทั้งอันตรายและไม่อันตรายครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ AI ที่สามารถทำภาพลวงหรือว่าภาพปลอมๆขึ้นมาได้เยอะแยะ ก็สรุปว่าฟีดยุคนี้นะครับ มีทั้งดีและร้าย แต่ร้ายมันเยอะกว่านะครับ ก็ขอให้ใช้จักรยานในการเล่นฟีดกันด้วยนะครับ